DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน King Legacy มหากาพย์โจรสลัดบองถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ มีเรื่องจะบอก คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีน้องๆชอบมาคอมเมนต์นะครับ ว่าพี่ครับพี่ครับพี่เล่น King Piece หน่อยครับพี่ และด้วยความที่ผมไม่รู้ ผมก็เลยเข้าไปค้นหาใน Roblox ดูว่า King Piece นั้นมันคือเกมอะไร แต่ผมก็ไม่เจอแหละครับ เจอแต่ King Legacy เนี่ย ผมก็เลยไปถามน้องๆในดิสว่า King Piece กับ King Legacy มันต่างกันไหม และน้องๆก็ได้ตอบผมมาว่า มันคือเกมเดียวกันครับพี่ แค่ก็เปลี่ยนชื่อเอง และมันก็ทำให้ผมรู้ว่า เออ กูก็โง่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย และที่มาบอกก็ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากเล่าเฉยๆอะค่ะ ในโลกคู่ขนานของ Blox Fruits ก็มีโลกแห่งท้องทะเลที่ไกลแสนไกล เจ้า DZee ขยี้สตีนก็ได้เดินทางมาที่นี่ เพื่อที่จะมาเกลียนล่ะครับ พี่แกก็ได้แต่ยืนงงๆ และไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากอะไร และผจญภัยยังไงดีทำให้พี่แกได้มาตีลังกาไปทั่วก็ <laughs> มันมึนหัวกันเลยทีเดียว และพี่แกก็ได้มาเจอกับคู่ต่อสู้ แต่ก็โดนเจ้าตัวนั้นตบจนตายหาไปเลยอ้าวตายโหงไปแล้ว เมื่อตื่นขึ้นมา พี่แกก็ได้ลองอัพพลังดู ว่าแต่มันต้องอัพอะไรยังไงวะเนี่ย แต่แล้วทีมงานของเราก็ได้มาแนะนำว่ามันมีร้านขายอยู่ ซึ่งร้านนี้เราก็สามารถสุ่มผลปีศาจได้ แถมก็มีร้านขายดาบอีกด้วย แต่ตังเราก็ยังไม่พอ แถมถ้าจะสุ่มผลปีศาจเราก็ต้องเลเวลถึงหนึ่งร้อยและมีเงิน สองแสนห้าหมื่นซะก่อนล่ะครับ อดแดกกันไปเลยเกอแต่อยู่ดีๆ ก็มีคนมาทักทายเราด้วยละโว้ย อ่ะชุบเชียอ๋อเสียอ๋อเสียอ๋อจีก็เอาชื่อแล้วเชีย ภาษาอะไรของมึงเนี่ย และแล้วทีมงานของเราก็ได้ไปสุ่มผลมาให้ และเจ้า DZee ก็ได้ลองแดกผลหนามเข้าไปทำให้พี่แกมีพลังหนามมาแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ได้มารับ quest จากอีเจหน้าเอ๋อคนหนึ่งซึ่งเราก็ต้องฆ่าไอ้พวกลูกกระจอกเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จล่ะครับ เจ้าซีก็ได้ไปหมุนติ้วติ้วฆ่าพวกมันไปทีละตัวสองตัว และภารกิจของเราก็สำเร็จทำให้พี่แก level up ด้วยล่ะครับ <laughs> กูดีใจเลเวลกู up แล้ว และเพื่อนของเราก็ได้เอาผลมาให้กับพี่แกมากมายเลย มันจะเยอะไปไหมครับเนี่ย และเจ้า DZee ก็ได้แดกผลเงาเข้าไปทำให้พี่แกมีพลังใหม่ที่จะอัดพวกหน้าส้นตีนนั้นแล้วล่ะครับ เดี๋ยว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 อันนี้มันผลอะไรครับเนี่ย ใครรู้ช่วยเมนด้วย และเจ้า DZee ก็ได้ใช้วิชาลับซื้อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาเลย เพื่อให้ง่ายต่อการฟาร์มในงี้ล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ไปรับภารกิจจากอีเจหน้าเออต่อ และได้ทำการฟาร์มต่อไป เพื่อที่จะให้เลเวลถึงสิบให้ได้ล่ะครับ แต่พอเรากำลังจะฟาร์ม ทีมงานของเราก็ได้วิ่งมาหา และเอาผลไฟมาให้ ซึ่งทีมงานของเราก็ได้บอกครับว่าผลนี้มันดี กินกินไปเถอะอีดักทำให้เราได้แดกผลนั้นเข้าไป จนมีพลังไฟสุดโหดมาแล้วล่ะว่าแล้วพี่แกก็ได้ใช้พลังไฟ อัดพวกหน้าส้นตีนนั้น แถมเราก็เป็นสายโลเกียทำให้พวกมันตีเราไม่เข้ากันเลยทีเดียวล่ะครับอ้าวมันร่อยจริงเลย จากนั้นก็บันเทิงเลย เราก็จัดการพวกมันไม่ยั้งจนในที่สุดเจ้าซีก็เลเวลถึงสิบแล้วล่ะยี่ฮิวกูดีใจจังเล ยจากนั้นพี่แกก็ได้รับ quest จากเจ้าหัวส้มซึ่งมันก็เป็น quest ของเลเวลสิบและเราก็ได้ฟาร์มเวลต่อไปเจ้า DZee ก็ได้จัดการพวกมันและได้อัพพลังผลเพื่อที่จะเพิ่มความแรงให้กับพลังของเราด้วยพี่แกก็ได้ใช้วิธีรวมพวกมันให้เป็นกลุ่มและจัดการพวกมันในทีเดียว
แต่แล้วมันก็มีคนมาแย่งเราละเว้ยอะไรครับเนี่ยมึงมาแย่งเราใส่นี่
ฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาตบกันแล้วตบกันเล่าเจ้าซีก็ได้อัพพลังผลจนถึงเลเวลห้าสิบทำให้พี่แกมีพลัง
ใหม่มาแล้วล่ะอ้าวโคตรเจ๋งเลยละมึง
พี่แกก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆจนเลยเลเวลยี่สิบมาเจ้าซีก็ได้รับ quest ใหม่เพื่อที่จะไปสู้กับหน้าส้นตีนตัวหนึ่งซึ่งเมื่อฆ่าเจ้าตัวนี้ได้เราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะแยะเลยล่ะครับและพี่แกก็อัพเลเวลขึ้นเร็วมากด้วยฆ่ากันไปฆ่ากันมาเจ้าตัวนั้นก็ตายหาตายโหงไปหลายรอบแต่แล้วทีมงานของเราก็ได้ชวนเราไปรับภารกิจหนึ่งซึ่งมันก็จะให้เราตามหาน่องไก่สามน่องและเจ้าซีก็ได้รับไปเลยจากนั้นเราก็ได้ออกค้นหาแต่แค่น่องอันแรกเจ้าซีก็เอามาไม่ได้ล่ะครับเพราะว่าเรานั้นยังไม่มี skill บินเลยทำให้พี่แกต้องกลับมาฟาร์มต่อที่เดิมเพื่อที่จะฟาร์มพลังผลให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสกอนเราจึงจะสามารถบินได้ไรงี้เจ้าซีก็มาตบเจ้าหน้าส้นตีนพวกนั้นต่อไปเรื่อยๆจนสามารถอัพพลังผลถึงเลเวลหนึ่งร้อยได้สำเร็จทำให้เจ้า DZee ได้มาที่หลังตึกและรับภารกิจหาน้องไก่อีกครั้งล่ะครับจากนั้นเราก็ได้ลองบินดู
เอาเฮ้ยทำไมหน้ามึงไถดินแบบนั้นวะเฮ้ย
และเจ้า DZee ก็ได้ขึ้นมาบนชั้นสองและสามารถเอาน้องไก่อันแรกมาได้จากนั้นพี่แกก็วิ่งหาอันที่สองจนมาเจอในร้านร้ายๆแห่งหนึ่ง
เฮ้ยน้องไก่อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ต่อไปเราก็วิ่งหาอันที่สามจนมาเจอมันใกล้ๆกับร้านขายผลล่ะครับและเมื่อทำภารกิจเสร็จเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะเลยจากนั้นเจ้าซีก็ได้มาฟาร์มเวลที่เดิม
และก็เอาหน้าไถดินเหมือนเดิมเลยล่ะครับ มึงไม่ใช่รถไถในน้องบ่าว
และเราก็ได้มาเจอกับเจ้าหมาป่าหน้าแย่ด้วยแหละ
โอ้ยอยากได้กันเลยทีเดียวเชียว
เจ้าซีก็ได้มาฟาร์มเวลต่อไปและก็ได้มารับ quest ที่ใหม่และก็ได้สู้กับเจ้าบอสแว่นหน้าเอ๋อด้วยทีมงานของเราก็ได้บอกครับว่าถ้าเราฆ่าเจ้าตัวนี้ได้เราก็จะมีสิทธิ์ได้ดาบมาด้วยแต่ไม่ว่าเราจะฆ่ามันจนตายหาไปกี่รอบพี่แกก็ยังไม่ได้ส้นตีนอะไรมาเลยล่ะครับ
ใส่ถึงไม่ได้เลยนี่
ฆ่ากันไปฆ่ากันมาจนเราเลเวลถึงห้าสิบเจ้าซีก็ได้ขึ้นเรือโจรสลัดลำยักษ์เพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะต่อไปเลย
ล่องเรือมาหาปลักสามตา เพราะว่าเราจะชาร์จแบตโทรศัพท์เพลงอะไรของมึงเนี่ย
และเราก็ได้มาถึงเกาะแห่งโจรสลัดและเมื่อขึ้นมาพี่แกก็รีบไป set spawn ก่อนเลยล่ะครับ
เผื่อว่าเราจะตายห่าอะไรงี้นะ
จากนั้นพี่แกก็ได้มารับ quest เลเวลห้าสิบและได้ตีลังกาไปฆ่ามันเลยพี่แกก็ได้ใช้พลังไฟสุดโหดจัดการมันไปเรื่อยๆจนเราได้พลังอันใหม่มาแล้วล่ะครับนั่นก็คือท่าหิ่งห้อยเพลิงที่มันจะปล่อยก้อนขี้หมาออกมาจัดการพวกมัน
อ๋อสุดยอดไปเลย
จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนและได้ใช้ก้อนขี้หมาใส่พวกมันด้วยจนเมื่อพี่แกเลเวลถึงเจ็ดสิบหกเจ้าซีก็ได้เปลี่ยนที่ฟาร์มใหม่โดยเราก็ต้องรับ quest และไปจัดการเจ้าตัวตลกเลยล่ะครับพี่แกก็ได้ใช้พลังเพลิงจัดการมันอย่างหนุกหนาน
และมันก็ตายห่าไปหลายรอบมึงจะตายง่ายเกินไปแล้วเนี่ย
สู้กันแล้วสู้กันเล่าเจ้าซีก็สามารถปลดล็อก skill สุดท้ายของผลไฟได้แล้วล่ะนั่นก็คือพลังจักรพรรดิเพลิงแล้วไว้ที่มันจะปล่อยบอลเกนกิใส่ศัตรูได้และตอนนั้นเลเวลของเราก็ถึงหนึ่งร้อยพอดีทำให้เจ้าซีและทีมได้เดินทางไปยังเกาะต่อไปเลย
งันงันงันงั นั่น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 
ไอ้นี่มันเรือไม่ใช่รถนะมึง แล้วเราก็ได้มาถึงเกาะทหารเรือ และเมื่อขึ้นมาบนเกาะเจ้าซีก็ได้มา set spawn ก่อนเลยครับ ซึ่งในบ้านนั้นมันก็มีตัวขาย skill warp อยู่ด้วย แต่มันก็ต้องใช้เงินถึง ห้าหมื่น กันเลยแหละ เจ้าซีก็เลยจัดการใส่โค้ดจนเราได้ตังมาเยอะแยะ และพี่แกก็สามารถซื้อ skill นี้ได้แล้วล่ะครับ
อ้าวเรา warp ได้ด้วยละเว้ย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้มารับ quest อันต่อไป จากเจ้าหน้ายิ้มคนหนึ่ง
ซึ่งมันก็ยิ้มอย่างเดียวเลยหวัสดีครับ <laughs> หวัสดีครับหวัสดีครับ <laughs> อ้อยเบ้านี่มาตอบกูกูตอบเลย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาสู้กับไอ้พวกทหารเรือ ซึ่งมันก็มีเจ้าบอสอยู่ตรงกลางด้วย เจ้าซีก็ได้ใช้พลังบอลเกนกีใส่พวกมัน จนเลเวลของเรา up ไปหลายเลเวล และพี่แกก็ได้ใช้พลังก้อนขี้หมา และบอลเกนกีต่อไปเรื่อยๆ จนเราเลเวลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ้าซีก็สามารถรับ quest ของเจ้าบอสหน้าส้นตีนของพวกมันได้ล่ะครับ จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาตบมันเลย ซึ่งเมื่อเราตบเจ้าบอสตัวนั้นตาย มันก็เกิดใหม่มาเร็วมากๆเลยล่ะครับ เจ้าซีก็เลยอัดพลังใส่มันไม่ยั้ง โดยมีทีมงานของเราเป็นตัวล่อ จนทำให้มันตายหาไปหลายรอบเลย ควัดกันไปควัดกันมา เราก็เลเวลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วล่ะทำให้เจ้าซีสามารถรับ quest เพื่อที่จะไปสู้กับเจ้าบอสของเกาะนี้ล่ะครับ เราก็ได้ให้ทีมงานของเราเป็นตัวล่อของเจ้าบอส และเจ้า DZee ก็โจมตีมันจากระยะไกล จนพี่แกฆ่ามันจนตายห่าไปหลายรอบเลย
เป็นไงล่ะใครดัก
และเราก็ level up ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อ level up เราก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของพลังชีวิต และพลังผลปีศาจของเราได้ อัดกันไปอัดกันมา จนเจ้าซีมีเลเวลเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วล่ะทำให้เราสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วล่ะครับ ซึ่งที่หน้าเกาะแห่งนี้มันก็มีแผนที่ที่บอกเกาะและเลเวลของเกาะนั้นด้วย
อ่ะเฮ้ยดีๆเลยมึง
เจ้า DZee ก็ได้ขึ้นเรือน้อยลอยวนไปยังเกาะต่อไป และเราก็ได้ drift เรือของเราด้วย
โอ้โหร้อยเหล่าเรือนี่
และเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะฉลาม พี่แกก็ได้ set spawn ก่อนเลย และพี่แกก็ได้มารับ quest จากอีเจ๊สาวสวยคนหนึ่ง จากนั้นเราก็ได้ไปสู้กับพวกลูกกระจอกของมันเลย พี่แกก็ได้ไปสู้กับพวกหน้าส้นตีนพวกนี้ไม่ยั้ง เพื่อที่จะฟาร์มเวลให้สูงสูงฟาร์มกันไปฟาร์มกันมา เจ้าซีก็เลเวลถึง สองร้อย และเราก็สามารถรับ quest และจัดการบอสที่อยู่ตรงกลางกลุ่มได้แล้วล่ะ เจ้าซีก็ได้ใช้บอลเกนกีใส่มัน
จนมันตายห่าไปสิบยี่สิบรอบ
และเมื่อมันเกิดใหม่ พี่แกก็ชาร์จบอลเกนกีรออัดมันเลย
นี่แน่ไม่ตายมันโรไปเลยนี่
และเราก็ฟาร์มเวลกับมันต่อไปเรื่อยๆ
และเจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนี้มันก็ยังหน้าด้านเกิดมาอยู่ดี
และเราก็สามารถฟาร์มเวลได้ถึง สองร้อยสามสิบละครับ พี่แกก็ได้ไปรับ quest ที่ใหม่จากอีเจ๊ผมส้ม และเราก็ได้ไปสู้กับบอสฉลามของเกาะนี้เลย สู้กันไปสู้กันมา มันก็ตายห่าไปรอบสองรอบ และเจ้าซีก็ได้ดาบฉลามสุดเจ๋งมาแล้วล่ะ
ดีใจจังเลย
จากนั้นพี่แกก็กระหน่ำอัดใส่ส้นตีนของเจ้าบอสตัวนี้ไม่ยั้ง จนพี่แก up เวลได้สูงขึ้น จนเลย สองร้อยห้าสิบ มาแล้วล่ะทำให้เจ้าซีได้เดินทางด้วยเรือร้ายๆไปยังเกาะต่อไปเลย เราก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มายังเกาะเชฟกระทะเหล็ก และเจ้าซีก็วิ่งไป save จุด spawn บนเกาะก่อนเลยล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ได้มารับ quest จากอีเชฟป้อมและได้พุ่งไปสู้กับพวกลูกกระจอกของมันเลย สู้กันไปแล้วก็สู้กันมา เราก็ได้ใช้พลังไฟฆ่าพวกมัน และได้รับ quest เวียนอยู่หลายรอบมากๆเลยล่ะครับ แต่ในตอนนั้นเอง ทีมงานของเราก็ไปสุ่มผลเล่นๆ และพี่แกก็เอาผลปีศาจมาให้กับเรา และผลนั้นก็คือ
ผลแมกมาแล้วเว้ย
ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้แดกมันเข้าไป จนเรามีพลังแมกมาสุดโหดโคตรเย็ดฟัดมาเลยล่ะครับอ้าวสุดยอดซึ่งผลนี้มันก็จะบินได้
แต่มันก็บินเหมือนตดเลยแหละ
จากนั้นเจ้าซีก็ได้ไปสู้กับพวกมันจนเลเวลเกิน สามร้อย และพี่แกก็ได้มารับ quest ใหม่นั่นก็คือการจัดการบอสตรงกลางกลุ่มของพวกมัน และเจ้าซีก็ได้ใช้ผลแมกมาสุดโหด
จัดการมันไปเลย
และด้วยความขี้เกียจเจ้าซีก็ได้ใช้พลังแมกมาดาวตก
จากข้างบนพุ่งมาใส่มัน เป็นไงล่ะเมืองตายหาจากระยะไกล
พี่แกก็จัดการมันแบบนี้อยู่หลายรอบมาก จนพี่แกเลเวลถึง สามร้อยห้าสิบ เราก็สามารถรับ quest บอสใหญ่ของเกาะนี้ได้แล้วล่ะ ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ไปรับ quest และได้ใช้พลังแมกมาใส่มันจากระยะไกลจนเจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนั้นตายห่าไปเลย แต่พอเราฟาร์มได้อีกสักแป๊บเจ้าซีมันก็เริ่มเบื่อๆกับการฟาร์ม
ก็เลยบินว่อนทั่วไปหมดล่องลอยเหมือนตดอยู่แบบนี้ล่ะก็
แต่ในตอนนั้นเอง ทีมงานของเราก็อยู่ที่เกาะลอยฟ้าทำให้พี่แกได้มุ่งหน้าไปที่นั่น และได้ช่วยจัดการบอสของที่นี่จนตายห่าไปเลย
แต่แล้วเจ้าซีก็มือลั่นจนเกือบฆ่าเพื่อนของตัวเองตายห่าเลย ดีไม่ตายนะมึง
และเราก็ได้มาเจอกับเจ้าบอสเบจิต้าแล้วเว้ย
หน้าเหมือนเบจิต้าจริงๆด้วยละมึง
และเราก็ได้รู้ว่าใน King Legacy ไม่ว่าเราจะเข้าใกล้บอสหรือตัวอื่นยังไง
มันก็จะไม่มาโจมตีเราเลยล่ะครับ แต่กูก็ตายเพราะมันนั่นแหละ อะไรกันครับเนี่ย
จากนั้นพี่แกก็ได้กลับมายังเกาะเชฟกระทะเหล็ก และเราก็ได้สู้กับเจ้าบอสหน้าส้นตีน ด้วยพลังแมกมาดาวตกต่อไป
ไต่ห้องกงโขงไปเลยนี่มึง
ซึ่งในคลิปนี้พี่แกก็มีเป้าหมายโดยการฟาร์มไม่ถึงเวล สี่ร้อยล่ะครับ เจ้าซีและทีมงานก็ได้รับ quest แรกฟาร์มต่อกับบอสต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นการฟาร์มที่ง่ายมากๆเลยล่ะครับ
อัดทีเดียวนี่ตายหายเลยละมึง
ใส่แล้วที่ใต้ไงพะนีนี่อัดกันไปอัดกันมา อัดกันมาแล้วก็อัดกันไป เราก็มาขอถ่ายรูปกับเจ้าบอสของมันสักหน่อย
ยิ้มฮิตติเตินยิ้ม
แล้วเรื่องราวของ King Legacy มหากาพย์โจรสลัดบองที่โคตรมันก็ได้จบลง และรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับมหากาพย์โจรสลัดบ้อง King Legacy นะฮะก็เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผม ที่ผมเพิ่งได้ทำมาใหม่สดๆเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ และถ้ามีคนชอบเยอะผมก็จะได้ทำซีรีส์นี้ต่อไปนะครับ และในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ